สวัสดีค่ะพี่ๆ ทุกคน ฝนแล้งแล้วมาแกงส้มกันต่อเลยค่ะ วันนี้ขอนำเหนอเมนูแกงส้มปลาหมึกยัดไส้หมูสับกับผักรวม เมนูโปรดของฉันเลยค่ะ กินกับไข่ยูยี่ ในเมนูโปรดของใครบ้าง วันนี้ใช้เป็นพริกแกงของพี่สาวนุ้ยเมืองคอน ร้านแกอยู่แถวๆ บ้านฉันเลยค่ะ ชวนพี่เขาแถวหลาดนัดก็เลยอุดหนุนมาหนึ่งปุก จะบอกว่าร้านพี่เขามีทุกเครื่องแกง ปั้นเองสดใหม่ทุกวัน คนแค่นี้จะรู้จักดีค่ะ เครื่องแกงเขาขายดีมากเธอ กลิ่นหอมสีสวย นอกจากพริกแกงแล้วพี่เขาก็ทำเคยเจียนขายด้วยค่ะ อย่างที่รู้ๆ กันว่านครโด่งดังเรื่องเคยเจียน พี่เขาทำได้หรอยมากเธอ อุดหนุนมาหนึ่งปุก เอามาราดข้าวกินกับไข่ต้มไข่เจียว บอกเลยว่าเข้ากันดังครอกหมูเธอ เสร็จเป็นอันเรียบร้อย แกงส้มของหมู่เรากินหรอยมาก น้ำหวานเจี๊ยบเธอ มีเมนูแกงส้มแล้วขาดไปได้เหรอคะกับเมนูไข่ ไม่ว่าคนจนหรือคนรวย ทุกคนต่างชอบเมนูนี้ค่ะ ไข่ยูยี่ไข่ข้น ทำง่ายมากเธอ เด็กๆ ชอบกันนะเมนูนี้ฉันว่า ก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ ไม่อมน้ำมัน แล้วหุ่นสวยหุ่นสับหุ่นดีค่ะ ใส่ไข่ไปเลยสามหน่วยเบาๆ ให้เข้ากันปรุงรส จากนั้นก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยลงไปในกระทะค่ะ เปิดไฟกลาง เสร็จก็เทไข่ลงไปเถ